ป่ะลุงขึ้นนั่งลุงนั่งได้เปล่า
แต่ว่าเดี๋ยวขี่ค่อยๆไปนะช้าหน่อยเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายตามไปด้วย
ครับครับผม ครับครับ
ถ้าขี่เร็วนะมันให้ขี่กลับมาถ่ายใหม่
เหยียบพักเท้าแล้วก็ลุงขึ้นนั่งค่อมเลยได้เลย
ลุงเห็นแล้วลุงเห็นแล้ว เฮ้ยพักเท้าอยู่ข้างหลัง โอเคเห็นแล้ว
<laughs> เหยียบอันหน้าก็ได้ก่อนได้ไม่เป็นไร
ไม่อะไรเห็นแล้วไป
ลุงขยับขึ้นไปอีกขึ้นค่อมตะกร้าไปเลย นั่งบนตะกร้าได้เลยลุง นั่นแหละ
โอ้โอ้
ไม่เป็นไร
สูงดีเว้ยเฮ้ยโอ้อย่างนี้เลยเข้าท่าเว้ยใช่ใช่แจ๋ว
นั่นเป็นไงลุงสบายไหม
โอเค ผมอยากจะไปตีผึ้ง ขี่ช้าขี่ช้า กล้องข้างหลังมันไม่เหมือนกล้องเรา
อ่า
คือข้างหลังมัน กล้องมันเรื่องมาก ไม่ใช่เรื่องมากกล้องมันความคมชัดมากแล้วก็
<laughs> เออ
ระบบมันไม่เหมือนกับกล้องเรา ซึ่งกล้องเรานี่ถ่าย ตามแสงอย่างเดียวกล้องมันนี่ถ่ายทวนแสงก็ได้ถ่ายข้างแสงก็ได้
อ่า
ต่างๆได้หมดเลย แล้วก็ ถนนนี้ก็รถ เข้าได้นะ
อ่า
เราก็จะเดินทาง ถ่ายย้อนแสงไม่ได้เพราะเดี๋ยวลุงใหญ่หน้าดำไม่หล่อ
<laughs>
โอ้รถหนุ่มนี่นั่งเหมือนนี่เลยอ่ะรถสปอร์ตเลยอ่ะโอ้โหนั่งสูงสบายมีความสุขมากเลย
อ่า สูง อ่า
เฮ้ยลุงไม่รู้ว่าต้องนั่งบนเข่งได้
นั่งบนเข่งลุงนั่งบนเข่ง
โอ้สบายมากเลย
ถ้าลุงนั่งแบบเมื่อกี้คนขับคนขี่นั่งไม่ได้ไง อ่า
ลุงไม่เข้าใจไม่ได้ดูน้องกิฟมันนั่ง ไม่ทันได้ดู ไปตีผึ้งครับ ถ้าเจอต่อก็เอาด้วย
<laughs>
พวกนั้นมัน
ต่อถ้าเจอมันเอาไม่ได้ลุงไม่ได้เอาชุดมา
อ๋อนี่อยู่ในเป้ใช่ไหม
เราไม่ได้ชุดมา อ่าอยู่ในเป้ที่ผมมา
เอาออกมา มันเป็นชุดหนาใช่ไหม
ใช่
ถึงแล้วที่เกิดเหตุโอ้โหใครไปเดินหญ้าตายเป็นแถวเลย หนุ่มนี่แหละ ใช่ไหม ชิว ก็ จะเดินทางเข้าไปข้างใน
รอแล้วรักได้
ไปตีผึ้ง
เนี่ยลุงถ่าย
ลุง ตี
ฮะ
ขออีกนิดนึง เดี๋ยวขอลุงตีกับลุงหนุ่มขี่สักกลางๆเนี่ย
ครับ ครับ
ไปขี่มาแบบนี้
มาให้อีกรอบหนึ่ง
ออกมาอีกรอบนะ
โอ้จะมาดักนี่
ครับโอเคครับ
แล้วก็ขี่หลุดมาโค้งเนี่ย
ขี่มาจอดที่เดิมนี่นะพี่นะ
ครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงกลับรถไม่ได้
ได้ลุง
เฮ้ย
สบาย
มึงกลับรถได้วะ
ได้สบาย
มีเบาะนั่งด้วยเว้ย
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ครับ
ครับไหม ขอขาไปด้วย ไปสัก ประมาณ
เลยก่อนนั้น
เลยพุ่มนั้นไปนิดหนึ่งอ่ะ
ใช่ได้ครับ
แต่เดี๋ยวกลับมาเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขึ้นได้ไหมลุงเหยียบพักเท้าได้ไหม
ได้เหมือนเมื่อเดิม
<laughs> เหมือนเดิมนะ
โอ้นี่มันนั่งรถสปอร์ตเลยเนี่ย
ได้ไหมพี่
ครับผมไปแล้ว
เหมือนนั่งรถสปอร์ตเลย กล้องใหญ่ถ่ายย้อนแสงไม่ได้ ย้อนแสงแล้วหน้าดำหน้าดำอำมหิต น้องหนุ่มวันนี้ทุ่มทุนสร้างเพื่อการแสดงเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะเลี้ยงข้าวเขาจะไปทำอาหารที่บ้านผม
<chuckles> อ๋อ
ให้ลุงใหญ่ เป็นคนปรุงอาหารเขาเรียกเมนูสับปะรด
อ๋อ
เปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวาน รับประทานแก้มเหล้า มี คนในหมู่บ้านหนุ่มมาเรียกมากินได้
อ่า
ที่พี่น้องที่สนิทอ่ะ
ครับ
แต่เราก็ต้องดูแล้วกันว่าเขาทำอาหารเยอะแค่ไหน
อ่าถ้ามันน้อยก็เลยยาวเรียกไม่ได้เดี๋ยวไม่พอ
ไม่ใช่เรียกได้แต่ว่าถ้าเยอะก็เราก็ไปเรียกเพิ่มมาไง
อ่า อ่า อ๋อ
ไปเรียกคนเพิ่มมาใส่สั่งอย่างเงี้ย ได้ ก็ โอเค คือเราอย่าไปมองกล้องเราอย่าไปมองเขา
ครับ อ่า
มองลงได้ของลุงเรื่องไม่มาก
ครับ
ว่ามันเข้าไป
มันลำบากตอนขึ้นหน่อยอ๋อ
อืม อืม
ถ้าคนชินแล้วก็